เขียวเหนี่ยวทรัพย์มาแล้วจ้า สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้พามาชมค่ะ ผานบุกเบิกจาก CMT ตัวนี้เป็นสีเขียวเหนี่ยวทรัพย์จัดให้ตามคำขอนะคะ พิเศษสำหรับคุณลูกค้าค่ายจอห์นเดียเลยเฉพาะเลยค่ะสำหรับตัวนี้นะ รอบนี้นะคะเรามีผานสามนะคะ ผานสามใบยี่สิบสี่ค่ะ ตัวนี้เป็นผานบุกสามใบยี่สิบสี่นะคะ นี่ค่ะ ตัวสามยี่สี่ราคาตอนนี้ สี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ สี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็ผานสี่นะคะ ผานสี่ใบยี่สิบสี่ ตัวนี้จับน็อตหกค่ะ ราคาตอนนี้ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะสำหรับผานบุกเบิกจากค่าย CMT ค่ะ สีเขียวเหนียวซับจัดให้ตามคำขอจากคุณลูกค้าจอห์นเดียนะคะ มาแล้วนะคะ ตัวนี้ท่านใดที่มองหากันอยู่ค่ะสำหรับผานบุกเบิกจาก CMT นะคะสามยี่สี่แล้วก็สี่ยี่สี่หน้าร้านสินค้าพร้อมให้บริการแล้วนะ ท่านใดที่มองหากันอยู่สามารถสอบถามสั่งซื้อได้เลยนะคะ สินค้าอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศสามารถเก็บเงินปลายทางได้ แต่จะมีมัดจำบางส่วนก่อนการจัดส่งสินค้านะคะ สามารถสอบถามสั่งซื้อที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ หก สอง หก สี่ ศูนย์ ได้เลยนะ ขอบพระคุณค่ะ